ไปครับนี่ครับเยอะแยะนะครับ นะครับ รถจอดมารอลงกันเด้อนี่ มาครับวิ่งเข้ามานะครับเยอะแยะ ศูนย์กระจายสินค้าคลังเซเว่นมหาชัยครับ ขึ้นกัน นะครับ นี่ สวย นะครับนู่นคันผมจอด ไปแล้วครับข้ามแล้ว ข้ามนะครับนี่ ไปครับไปไปใครเคยมาบอกผมทีครับผม นี่คันของผมนะครับผม ตัวนี้ผมขับอยู่สแกนเนีย พี สามสิบหก นะครับ พี สามสิบหก ตัวนี้นะครับ รถเพลาเดียวครับเพลาเดียว นะครับเพลาเดียว นะครับตัวนี้ นี่แปดสูบ ไม่ใช่หกสูบหกสูบ นะครับ นี่ครับนี่นะครับ เฟี้ยวเฟี้ยวครับนี่ ลองมาขึ้น นะครับ ขึ้นมาดูครับ ครับสแกนเนียนะครับ นี่ ชัดเจนเรียบร้อยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ